ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเล่าเออ หากเธอหัวใจ ยังว่าง จะคอยขัดถู ห้องใจมีให้ดำด่าง หนักเบา ฉันเอาทุกอย่าง แล้วแต่เธอสั่งมา ขอเป็นผู้ให้รับใช้คนดี สร้างสรรค์ไมตรี กี่ปีไม่มีนี่นา ได้สำนี้แล้วเนาะครับเนาะ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆนะครับ Mulberry เขาตาเที่ยงแอดนครพนมผมน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่สวน Mulberry แปลงของหม่อนดำออสตุรกี หลังจากที่เราได้ โน้มกิ่ง นะครับ ปีนี้ เรากะว่าเราเนี่ยจะทำผลนะทำผลแบบธรรมดาธรรมดา นะครับ จะเน้นความดกอลังการนะฮะสำหรับปีนี้ นะครับ แล้วก็หม่อนเนี่ยก็ถือว่า เริ่มออกผลมาดกนะฮะอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ นะฮะไม่ใช่ว่าผลเล็กนะครับ ดกแล้วผลใหญ่ด้วยนะฮะดำออสตุรกีเนี่ย เขามีความใหญ่ในในตัวของเขาอยู่แล้วนะครับ นะแต่ว่าปีนี้เนี่ยนะฮะเหมือนกับว่าน้าหนวดต้องคืนผลประโยชน์ให้กับเจ้าถิ่นซะแล้วนะฮะ นะครับ เนื่องจากว่าฟริง ดูรอบๆสวน นะครับ เนื่องจากว่า ปีนี้เนี่ยมันผิดแผนของน้าหนวดไปหน่อย นะฮะที่ว่าผิดแผนเนี่ยก็คือ อ่า ยังไงจะพูดยังไงดี <laughs> ก็คือ การโน้มกิ่งของเราในปีนี้นะฮะ เราก็ยังผิดพลาดเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราโน้มกิ่งทั้งกิ่งยาวๆเลย นะฮะถามว่าถ้าโน้มกิ่งยาวๆทั้งลำเลยเนี่ย มันจะมีข้อเสียยังไง นะก็เห็นเขาออกลูกออกผลแตกตาดี นะครับ ถ้าโน้มกิ่งยาวๆแบบนี้เลยนะอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็คือ อ่า สิ่งที่จำเป็นมากๆก็คือน้ำนะครับ แต่ว่าปีนี้เนี่ยนะฮะ น้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะ น้อยมากนะฮะน้ำน้อยนะครับ บางต้นก็แตกให้ไหมฮะ บางต้นเนี่ยก็ แตกทุกตาออกมาเลย นะครับ แล้วก็จะมีผลที่ ค่อนข้างที่จะดก นะครับ ผลเนี่ยก็จะดกมากๆนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่เสมอกัน นะฮะบางต้นก็แตกตาเห็นไหมบางต้นยังไม่แตกเลยนะฮะ นะครับ พอเกิดปัญหาแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็คือเราไม่สามารถจะคลุมต้นได้ นะครับ พอเราไม่สามารถจะคลุมต้นได้ก็แน่นอนอย่างที่น้าหนวดบอกไปก็คือ เราต้องคืนผลประโยชน์ให้กับเจ้าที่นั่นก็คือนกนั่นเอง <laughs> นี่ดูนะฮะ นะครับ เห็นไหมฮะผลเนี่ยไม่ได้ไม่ใช่เล็กๆนะครับก็คือดำออสตุรกีเนี่ยเขา ผลของเขาใหญ่อยู่แล้วนะครับ ใหญ่อยู่แล้ว นะฮะก็จะเห็นรอยจิกเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่คือรอยที่นกเขามาจิกนกเนี่ยเขาจะเริ่มจิกตั้งแต่ หม่อนของเราเนี่ย เริ่มเข้าสีแดงแบบนี้นะฮะ นะครับจริงๆแล้วดกมากนะครับดกมากแล้วผลก็ใหญ่มากด้วย นะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรก็ดีแล้วแหละนะฮะเพราะว่าพอเข้าช่วงหน้าแล้งแบบนี้นะครับนกก็ ไม่มีอาหารกินนะฮะก็ไม่มีอาหารเนี่ยรอบๆเนี่ยไม่มีอาหารเลย นะครับ ก็จะ ค่อนข้างที่จะแห้งแล้งนะครับก็จะมีเฉพาะในบริเวณที่ผมปลูกหม่อนเนี่ยนะฮะ นกถึงได้มากินอยู่ที่นี่ นะครับ ก็เอาเป็นว่า ฮะ ชุดนี้เราปลูกมาถ้าหม่อน หม่อนที่แตกตาก่อนก็นกก็กินไปที่แตกตามาข้างหลังก็เขาก็ทยอยกินไปเรื่อยๆนะครับถ้า เราอยากจะกินตรงไหนเราก็ค่อยมาคลุมเอาก็แล้วกันเนาะแบ่งๆกัน นะฮะ ก็ไม่เป็นไร นะครับ เนี่ยดูฮะก็คือพอออกมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมาเจาะจิกกินนะครับเพราะว่ามันจะจิกกิน นกเนี่ยเขาจะตื่นแต่เช้าตรู่ นะฮะ นี่เห็นไหมครับจริงๆแล้วก็จะดกนะฮะ หม่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะดกมากนะครับดกมาก เดี๋ยวน้าหนวดจะพาไปเพื่อนๆไปดูที่ เขากำลังจะ ออกผลเป็นตุ๊กตาก็มีนะครับออกผลเป็นตุ๊กตา นะครับ อันนี้เนี่ยจะออกเป็นตุ๊กตานะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้า เราตัดกิ่งตอนนั้นนะครับ เนี่ยถ้าสมมติว่าใครที่ตอนนี้นะ ที่กำลังโน้มกิ่งเหมือนที่น้าหนวดโน้มเนี่ยนะฮะแล้วยังไม่แตกกิ่งนะครับให้เพื่อนๆตัดนะฮะ ตัดให้เหลือประมาณสัก อ่าโน้มประมาณสักเม็ดกว่าๆนะฮะสักเม็ดยี่สิบเม็ดสามสิบจะดีกว่า นะครับเพราะว่า แต่ถ้าน้ำดีๆไม่มีปัญหานะฮะถ้าน้ำดีเนี่ยเขาจะแตกตาหมดเลยนะครับ แต่ถ้าที่ไหนที่ค่อนข้างที่จะแห้งแล้งเหมือนกับที่นี่นะฮะก็ ให้เพื่อนๆโน้มกิ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะก็ ไว้กิ่งให้เหลือประมาณสัก เม็ดยี่สิบถึงเม็ดห้าสิบนะฮะก็จะดีกว่านะครับอย่าไว้ยาวๆแบบนี้นะฮะ นะครับไว้ยาวๆแบบนี้ไม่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 ค่อยดี เนี่ย มันจะน้ำจะมาเลี้ยงไม่พอ นี่มาดูที่ออกตุ๊กตานะครับ เนี่ยดู นะครับอันนี้ อันนี้ออกตุ๊กตาตอนแรกผมว่าผมจะหักออกนะฮะกิ่งเนี้ยนะครับอันนี้ก็มีส่วนเหมือนกันที่ทำให้ ตาเนี่ยไม่แตกนะครับเพราะว่า มาเลี้ยงตุ๊กตาหมดดูตุ๊กตาออกมา เนี่ย แต่กุลิโกะบอกว่าอย่าอย่าหักออกอยากอยากได้ตุ๊กตาไว้ อ่ะนั่นหนวดก็เลยเก็บไว้ให้แต่ว่าหลายต้นแล้วผมหักออกหมดเลยนะฮะ เนี่ยแบบเนี้ยแต่แบบนี้ดีนะนะครับก็คือเราอย่าไปคิดอะไรมากนะครับเราคิดว่าเราต้องการที่จะเอาทรงก่อน นี่ก็ออกตุ๊กตาเหมือนกันครับ นะครับเดี๋ยวพอ หมดผลชุดนี้ไปปุ๊บเนี่ยนะครับ หม่อนก็จะออกทรงก็จะได้ทรงที่เราต้องการนะครับพอได้ทรงที่เราต้องการที่เราค่อยตัด นะครับเราค่อยตัดให้เหลือ อ่า ให้เหลือ ประมาณสักเม็ดห้าสิบ นะครับให้เหลือประมาณสักเม็ดห้าสิบ เพื่อจะ มันจะง่ายต่อการแตกตาเนี่ยดูนะฮะ ดูดกมากจริงๆนะครับ อย่างนี้ก็เหมือนกัน แล้วดำออสตุรกีเนี่ยพอ ผลก็เริ่มโตเนี่ยเขาจะขยายนะครับ ผลจะขยาย เนี่ยดูนะครับ ดู ความดกเนี่ยโอ้โหนะฮะ เต็มสิบคะแนน นี่นี่ทรงอย่างนี้คือทรงออกตุ๊กตาเนี่ยฮะ จะมีตุ๊กตาออกมา นี่ดูเพื่อนๆดูนะครับ ออกมาแบบ ดู เยอะมากและดกมาก นะครับ ผิดที่ผมเนี่ย <laughs> ผิดที่น้าหนวดน้าหนวดไม่จำนะครับแต่ว่าถ้าลักษณะออกมาแบบนี้เนี่ยก็จะดีอย่างหนึ่งนะครับคือ อ่าล็อตหน้าถ้าเราจะทำตุ๊กตาเนี่ยก็คือจะออกดีมากเลยนะตุ๊กตาจะออกดีมาก นี่ฮะนกเขามามาจิกนะครับ เห็นไหม เนี่ยเขาบอกว่า ในเสียมีดีในดีมีเสีย นะครับอย่างน้อยเนี่ยนะเราได้เลี้ยงนกนะ นี่เห็นไหมดูนกมาเจาะเห็นไหมตูดขาดเนี่ย นี่นี่เห็นไหม จุกกุลิกเหลียว นี่ อ่ะก็โอเคนะครับมาอัปเดตให้ดูสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวหลายคนถามฮะ ก็ดีแล้วพอดีปีนี้มันมีปัญหาโควิดด้วยนะครับ คือ ไม่มีใครสามารถจะเข้ามาทานผลที่สวนได้ก็พอดีเลยเราก็ ให้นกกินเลยปีนี้ เนี่ยดูนกมากินหมดแล้วนะฮะ เนี่ยจริงๆดกมากเลยเนี่ย ผลของเขา เนี่ยอย่างนี้เราอย่าเรียกว่าประสบปัญหานะเราเรียกว่าเราได้ เราได้ แบ่งปันนะเราได้แบ่งปัน นี่ใครที่จะปลูกหม่อนให้นกกินนะหรือว่าจะทำ สวนนกอะไรแบบนี้นะฮะก็ ปลูกหม่อนดำออสตุรกีไว้ได้เลย เนี่ยดูครับดูเขากิน เห็นไหม กิ่งห้อยๆ เขาไม่ได้กินเยอะนะนกเนี่ย นะครับแต่ว่า นกเยอะนะฮะ <laughs> นกเยอะ นี่ เห็นไหม อันนี้มะเดื่อฝรั่งเออลืมให้ดูมะเดื่อฝรั่ง เดี๋ยวจริงๆแล้วค่อยมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งที่ ผมเสียบใส่ตอ อุทุมพรไว้เห็นไหมฮะเป็นแถวเลยนะ เห็นไหม เสียบไว้ ดู หม่อนแล้วได้ดูมะเดื่อฝรั่งด้วย เนี่ยดูต้นที่แตกดีก็แตกดีนะครับ อันนี้มากลับมาที่หม่อนแล้วนะ นี่ เห็นไหมฮะต้นที่แตกดี เห็นไหม ก็จะแตกหมด ตัวนี้ได้นิดนึง <laughs> รวมๆก็โอเคนะครับ โอเคโอเค แบ่งปัน โลกนี้จะได้มี ความสุข นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะแค่ พาเพื่อนๆมาดูมาอัปเดตดู เดี๋ยว ว่างๆค่อยมากันใหม่อีกนะครับแรงมากเลยฮะตอนนี้นะเนี่ยเมื่อวานผมเพิ่ง ตัดหญ้าแล้วให้หญ้าเขาบอกได้คลุมโคนเขาบ้างนะครับ แรงมากๆนะครับก็ โหมาดูตรงนี้หน่อยดูตรงนี้หน่อย นี่เห็นไหมฮะ นี่ดู อ๋อ บ้าเห็นไหมฮะ ดู เป็นจน กิ่งเนี่ยแบบว่าห้อยเลยนะครับ นี่แหละดำออสตุรกีเขาจะมีสีสันที่ สุดยอดแบบเนี้ย กิ่งนี้ก็เหมือนกันเนี่ย อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ ร้อนแล้วเดี๋ยวน้าหนวดจะไปกินข้าวเที่ยงหน่อย นะครับแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าอาก่อนจากการฝากช่องให้พี่ต้อมหน่อยอ่าพี่ต้อมคนสวยของเรา ต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแปลนนะครับอย่าลืมแวะไปพูดคุยทักทาย สอบถามวิธีการทำน้ำหมัก สอบถามวิธีการปลูกผักจากพี่ต้อมของเราได้เลย นะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับช่อง เกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นโดยน้าหนวด นะครับ ช่องนี้ตอนนี้นะครับ เราปลูกมะเดื่อฝรั่ง นะครับก็มีมะเดื่อฝรั่งเยอะมาก หลายสายพันธุ์หลายคลิปแล้วตอนนี้นะวิธีการขยายพันธุ์วิธีการปลูกปลูกยังไงบางคนบอกว่าเคยปลูกมะเดื่อฝรั่งปลูกแล้วมันตายหมดเลยนะหนวดไม่รู้จะทำไง นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมแวะไปได้เลย นะครับทางช่อง เกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นใครที่ต้องการที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็ สามารถจะทักเข้ามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สี่ สาม สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สี่ สาม สี่ หรือว่าจะไปทางเพจ Mulberry เขาตาเที่ยงนครพนมก็ได้เช่นเดียวกันวันนี้น้าหนวดลาทุกท่านไปแล้วมีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามา ในชีวิตสวัสดีครับ